ทริปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี พักรีสอร์ทในแม่น้ำแควที่สามารถตกปลาได้ กินหมูกระทะชิลๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศหน้าแพ เฝ้าเบ็ดรอลอกลั่นทันคู่ และปลาที่นี่คือเยอะมากๆ ทั้งหน้าแพและหลังแพ และที่นี่คือ ท๊อปวิวเอราวัณกาญจนบุรี
ถึงแล้ว ท๊อปวิว
รีสอร์ท เราก็จะมาเช็คอินที่นี่นะครับ
หลังคาสีม่วง
เดี๋ยวเราก็จะ
ห้องแรกที่ถึงเลยค่ะพี่แต่มีเลขห้องอยู่ด้านหลัง
ขนของเดินไปนะครับ วิวที่นี่คือสวยมากนะครับ ไม่ไกลจากฝั่งนะครับรีสอร์ทลงมาก็จะเจอรีสอร์ทเลยนะครับ โซนแรกก็จะเป็นโซน VIP นะครับ โซนนี้สามารถประกอบอาหารได้นะครับ มาเป็นครอบครัวใหญ่ แต่ห้องของเราจองอยู่ท้ายสุดนะครับ เป็นโซนคลาสสิก มีอยู่5ห้องด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มีนานาตกปลาอยู่นะครับ เขาบอกว่าปลาที่นี่กินกลางคืนนะครับ แล้วข้างหลังก็ตกได้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังน้ำจะนิ่ง มีปลานิลด้วยเขาบอก
เราก็ถึงห้องพักเราแล้วนะคะ
เราจะ
A5
A5 ว้าว บรรยากาศหน้าห้องพักนะครับ เป็นวิวแม่น้ำแคว
ที่นอนนุ่มมาก
มีน้ำให้2ขวดนะครับ กาแฟโอวัลตินฟรี มีทีวีแล้วก็ Wi-Fi ให้ด้วยนะครับ
ไฟสแกนข้างหลัง นั่นน่ะ
Wi-Fi เราสแกนตรงนี้นะครับ
เจอะ
หลังกุญแจนี้ส่วนห้องน้ำนะครับ แช่อ๋อมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย สวยมากสะอาดด้วย ส่วนด้านหน้าก็จะมีโต๊ะให้นะครับ ไว้ กินหมูกระทะแล้วก็เสื้อชูชีพ เรือก็พายได้นะครับ ห้อง A5 ก็จะติดทางเดินนะครับด้านข้าง เราเดินไปข้างหลังก็ได้นะครับนี่ ข้างหลังก็จะมีอ่างล้างจานนะครับ ข้างหลังก็ตกปลาได้นะครับ แต่สาหร่ายจะเยอะหน่อย มาดูข้าวจี่ทำอะไรครับอยู่หลังห้องนะครับ ทำอะไรครับ
ปลาค่ะ
ตกปลา <laughs> ด้วยเบ็ดกระป๋องนะครับ โอ้โหไอ้เควิน เองจะลอยอย่างนี้ไม่ได้นะ ให้ตายเถอะ เองว่าเป็นถิ่นของเองใช่ไหมเองเลย เสนอหน้ามาแบบไม่กลัวอะไรเลย ไหนทำยังไง น้ำลึกไหมข้างหลัง กี่เมตร 3 เมตร 2 เมตรครึ่ง นี่คือปลาหลังแพครับอุ้ยปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยเธอ อุ้ยปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่เว้ยปลานิลใหญ่ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ น้ำลึก3 เมตรครับนี่
ไหนเบ็ดเธอ
อุ้ยปลาหมอปัตเตอร์ก็มี
ไหนเบ็ดเธอ
อยู่ข้างหน้าไปเอา ปลาหมอปัตเตอร์ลายเปื่อย ปลานิลใหญ่ครับตัวนี้อุ้ย ต้องเอาเบ็ดมาหย่อนข้างหลังแล้วครับ คีบแดงแป๊ดเลย จะกินเบ็ดไหม เดี๋ยวจีจะเอาขนมปังนะครับตก ลองดู มันเข้ามากินเหยื่อเรา
หย่อนลงไปตรงไหน
มันเข้ามากินเหยื่อเรานะครับ
ตรงนี้เหรอ
นี่หมอตะกับ ตอนนี้เราลงเบ็ดไปแล้วนะครับ3 คัน ก็มาลุ้นกันจะมีอะไรมาตอดไหม เขาว่ากลางวันมันไม่เอานะครับมันกินกลางคืนว่างั้น ก็มาลุ้นกันนะครับช่วงกลางวันจะมีตัวไหม ก็มาแล้วนะครับเมนูเด็ดของเรา หมากระทุหมูกระทะเป็นชุดเล็กนะครับสั่งมา
เท่าไหร่
300ถ้วนนะครับ350ชุดใหญ่600รวมโค้กนะครับ ว้าวแล้วเราก็ กินหมูกระทะนั่งชิวๆนะครับเฝ้าเบ็ดไปด้วย แบบไม่มีความหวังนะ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วนะครับพายุมา กำลังมืดดำมาเชียว ไม่น่ารอดนะครับ บรรยากาศนี่สุดๆนะครับ ได้ที่แล้วนะครับหมูกระทะของเรา ท่ามกลางบรรยากาศ สายฝนที่โปรยปลาย ไม่รอด มาแล้วมาแล้วอยู่ไหม
ตกได้แล้วพี่น้องเขามาทางโน้น
ปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรมาลุ้นกัน ตัวแรกคือปลาอะไร มีไซส์ไหม มาแล้วตะเพียน ตะเพียนไซส์4 นิ้วนะครับ กำลังกินหมูกระทะชิวๆกับท่ามกลางสายฝน มาเลย
แล้วจะแรกแหก
ว้าวสุดยอดจริงๆเก็บเก็บเก็บปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับมืดปลากินกลางคืนเขาบอก
โมโม
กล้องมาถ่ายไหม มาแล้ว ปลากระมังครับปลากระมังปลากระมังไซส์สวย เก็บเก็บเก็บเริ่มเข้าแล้วนะครับกับ เวลามืดๆเริ่มเข้าเลย เอ้าหลุดเลย อุ้ย โอ้ยหลุด หลุดนะครับหลุด อดแดกอีกแล้ว เบ็ดง้างนะครับนะเบ็ดง้างเลย น่าเสียดาย เขาใช้เบ็ด 0.8 นะครับง้างเลย ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์1แล้วไม่ไหวปลาแม่น้ำมันแรง สู้กับแรงน้ำอีก บัดโดด ลองดูครับไม่รู้มันติดไหม
หนักหนักสู้
มีหนักมีสู้ด้วยเหรอ
อืม
มีไซส์ไหม
ของกัน
สู้ไหม
ของกัน
ทันเหรอออกมาทางนี้ดิ
อุ้ยสู้มาก
สู้เหรอ อุ้ยสุดตัวใหญ่ไหม
เอ้า
มันพันยังไง
ของหลายรอบไหม
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่มาอีกแล้ว ยอดเลย
อุ้ยอ้วนมากเลย
วันตับวันตับ เก็บเก็บ ระวังเบ็ดง้าง
เอากล้องเรามาถ่ายด้วย
มายกขึ้นมา สาวสั้นๆก็ยกสาวสั้นๆนานเสียจังหวะ นี่ปลากระมังมาอีกแล้วนะครับปลากระมังไซส์สวยๆ สวยงาม เก็บ มาแล้วครับนานาไซส์กลางคืน ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ น่าจะมีครึ่งโลได้ครับตัวนี้ สวยเลยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับมาแล้ว เก็บ มาแล้วครับปลากระแหปลากระแห ปลากระแหไซส์ ทอด ก็เป็นปลากระแหอีกนะครับ หางแดงแป๊ด ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ น้ำเริ่มไหลแรงอีกแล้วนะครับ ทางรีสอร์ทก็เอา ข้าวต้มมาให้แล้ว ครับไข่ดาวฮอทดอก เหยื่อตกปลาที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นเหยื่อตกปลาขุนพานสูตรสำเร็จนะครับ แล้วก็ผสมลำโลนึงนะครับ ตกได้เลยนะครับ กับหมายน้ำแรงๆเนี่ย ต้องใส่ลำเยอะๆนะครับ เราไม่ได้ใส่ขนมปังนะครับทริปนี้ เหยื่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าผสมน้ำไป ปั้นเหนียวๆเลยนะ เพราะว่าน้ำมันแรง นี่ เราใช้ตะกร้อตาย เบ็ดจินุเบอร์1นะครับกำลังดีเลยกับปลาไซส์นี้ ส่วนข้างหลัง รีสอร์ทนะครับ ก็สามารถตกได้นะครับ แต่ ไอ้ตะไคร่น้ำจะเยอะ สาหร่ายหางกระรอกจะเยอะ จะแนวนี้นะครับ เอากล้องลงไปส่องนี่เจอ ปลานิลปลาอะไรเลย หมอตะกับบัตเตอร์ปลานิล แต่เราลองตกแล้วไม่เอานะครับ ก็น้าๆก็มาลองดูว่ามันจะเอาไหม ข้างหลังน้ำไม่ค่อยไหลนะครับ ป่าของเราได้แต่ตอนกลางคืนนะครับ หลังจาก5 ทุ่มตอนเขาปิดเขื่อนน้ำมันจะไม่ไหล เดี๋ยวยกกระชังดูให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากระมังกับปลาตะเพียน ให้ดูแค่นี้พอนะครับ ตอนนี้เราทิ้งเบ็ดลงโดนกล้องพอดีนะครับ นี่ครับเหยื่อเรา มุมซ้ายนะครับปลากำลังรุมกินเลย คราวนี้มันจะกินเหยื่อยังไง สวบสวบสวบ มันสวบ กินไอ เหยื่อที่เปื่อยออกนะครับ มันไม่สวบก้อนเหยื่อโดยตรง เม็ดโฟมหลุดแล้ว เม็ดโฟมหลุดออกจากไอ ตัวเหยื่อแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ติดแล้วติดแล้ว นี่ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ ก็เป็นอาหารรอบเช้านะครับก่อนออกเดินทางต่อนะครับกลับบ้าน นี่ข้าวต้ม ไข่ดาวฮอทดอก ข้าวเช้า <laughs> ผักกาด
เดี๋ยวเรามาชมผลงานของที่พักท๊อปวิวเอราวัณกันนะคะ
เบ็ด3คันนะครับตีตะกร้อหน้าดิน ตะกั่วที่นี่ต้องใช้60กรัมขึ้นไปนะครับไม่งั้นเอาน้ำไม่อยู่ ก็พอได้ตัวนะครับ ปลาที่นี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์สวยๆเลย นี่ปลาตะเพียน ไซส์4 นิ้วนะครับ แล้วก็มีฝ่ามือด้วย แบบใหญ่ครับตัวนี้ ฝ่ามือฝ่ามือแล้วก็ปลากระมัง ฝ่ามือฝ่ามือ ปลาตัวสวยนะครับที่นี่ เบ็ด3คันได้แค่นี้ครับ กับบรรยากาศนะครับวิวเขา สำหรับทริปนี้ต้องลานะกันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปรีวิวหมายไหน สำหรับทริปนี้ต้องลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ